ดราม่าหนุ่มโพสต์พนักงานส่งของยกพวกข่มขู่ถึงหน้าบ้าน สุดท้ายคดีพลิก กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่าเมื่อได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊ครายหนึ่ง ได้เผยคลิปว่าตนนั้นโดนพนักงานบริษัทส่งของแห่งหนึ่งข่มขู่และทำร้ายร่างกาย เนื่องจากตนไม่เซ็นรับพัสดุเก็บปลายทาง เพราะผู้รับไม่อยู่จึงเกิดเหตุให้มีปากเสียงกัน ต่อมาผู้ใช้เฟซบุ๊ครายนี้ได้ออกมายอมรับว่าตนนั้นปากไว เพราะในคลิปเหตุการณ์นาทีที่ 3.30 เป็นต้นไป ตนนั้นได้พูดประโยคที่ทำให้กลุ่มพนักงานเดือด คือคำว่ามองหน้าหาพ่อมึงหรอ ซึ่งเจ้าของบ้านได้เผยว่าประโยคดังกล่าวเป็นภาษาวัยรุ่นไม่ได้เป็นการด่า ชาวเน็ตที่ได้ทราบเรื่องดังกล่าวก็เริ่มเสียงแตกเป็นสองฝั่ง เนื่องจากบางส่วนก็มองว่าฝ่ายเจ้าของบ้านอาจจะทำให้เหตุการณ์นี้เดือดขึ้นมากกว่า ขณะเดียวกัน ชาวเน็ตบางส่วนก็มองว่าประเด็นนี้พนักงานก็มีส่วนผิดที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ และการยกพวกมาข่มขู่หน้าบ้านคนอื่นเป็นจำนวนมากอย่างนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีแต่อย่างใด ต่อมาทาง Kerry Express ก็ได้ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับกรณีดังกล่าว โดยระบุว่าขออภัยและขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างสูงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากการตรวจสอบ พบว่าพนักงานดังกล่าวเป็นพนักงานร่วมวิ่งรถจากบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เป็นพนักงานประจำของบริษัทโดยตรง โดยทางบริษัทได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกิดขึ้น โดยให้พ้นสภาพการเป็นพนักงานทันที และกำลังพิจารณาดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง ซึ่งทำให้บริษัทได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตบางส่วนมองว่าด้วยความปากไวของชายเจ้าของบ้านรายนี้ เป็นเหตุให้พนักงานส่งของต้องตกงาน แต่บางส่วนก็มองว่าพนักงานควรมีความอดทนมากกว่านี้